สบายดีพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง มากินพันหมูสามชั้นย่าง แล้วก็พันน้ำจิ้ม น้ำจิ้มถั่วลิสงพี่น้อง น้ำจิ้ม มีข้าวปุ้น มีผัก มีสามชั้นแหน่ มีหมูแหน่เด้อพี่น้อง มาแซ่บๆ นำกันเด้อ น้ำมันฟงใส่เลยเนาะ <laughs> นี่ เอาหำ เอาเขียงไปไว้ที่หำ เอาซอยเอา เอามาอีกที่ว่าได้กีบหั่น จะเอามาอีกบ่ เออ เด็กน้องเบเอากีบเอา นี่ นี่ได้กีบ กีบเอา โอ้ นั่งไกลหลายแตกเด้เนาะ เฮ็ดกินเทื่อแรกเด้อพี่น้องเอ้ย แบบนี้ แบบเอามาพันน้ำจิ้มแล้วพันข้าวปุ้นเนาะ พันข้าวปุ้นแล้วก็น้ำจิ้มอันถั่วเนาะ เฮ็ดครั้งแรก เป็นครั้งแรกเนาะ เอา มาแซ่บๆ กันเด้อ มา มา ไอ้ตอง มา มา มากินนำกันนี่ โอ้ย <laughs> แตกใส่ กินเบิ่งไหนนี่ มาดิ มากินนำกันนี่ มา มา เด้ อัดคลิปเลยนี่ มาแม่ <laughs> เอาถ้วยนี่ เอามา มากินนำกันได้นี่ เอาถ้วยนี่ปู
เอามา
นั่งไกลได้กัน พี่มาเกาะข้างหน้ากล้องหน้าพี่ <laughs> พี่ตี้นะ พี่ตี้จังสิเห็นกันนะ อันเดเอา อันเด แต่ตีแจ่ว เออ เดี๋ยว อันเดแจ่ว อ่ะ จ้ำโลด จ้ำโลด เอานี่ เออ คีบเอาโลด อุ้ย โป่งใส่ในหอได้เนาะนี่เนาะ อยู่หั่นเด้ อีดา อยู่หั่นเด้ แสนปลาย เทิงค่าส่งเด้ เนาะ 119,000 120,000 เทิงค่าส่ง โอ้ แตกเด้อนี่ เฮ็ดจั่งใด๋สิกินได้บ่นี่ มันแตก
แตก โอ้ แตกเลยเนาะ
แตกได้นี่ ก็เป็นเฮาทอดเด้อเนาะ
เอาเป็นเครื่องที่
แตกเด้อ
เอาทำไมเอามาอย่างนี้มันปนกัน
บ่ บ่ เอาออกก่อน เอาออกข้างๆ
เขามีเครื่องใน
ไข่กว่าเนาะ
มีกุ้งมีหยังอยู่
ไข่กว่าหมอ
แตก แตกพี่น้อง
มันแตกย้อนหยัง
น้ำมันเด้ ก็คล้ายๆ เฮาทอดหั่นเด้ สมมุติว่าเฮาทอดเนี่ยมันฟงเนาะ
มีแต่มัน มีแนวอื่นปนพวกตับ
บ่ เฮาก็เอาซี้นมาใส่ทางกลาง เอาแต่ซี้นมันใส่
มันก็เป็นแบบทอดเลยเนาะ
คันหมูมันสิบ่ฟงแม่นบ่ล่ะ แต่ว่าเฮามีน้ำมันมันก็ต้องอันฟง
เออ หม้อเนี้ย หม้อหยัง
หม้อลาดบ่ หม้อลาด
สั่งมาคุณเขาส่งอยู่ โอ้ย หาง่ายข้าวเหนียว
อนุสิทธิ์ อนุสิทธิ์บ่ มากิน กินนำกัน แม่ข้าวปุ้น ไปเอาจานมาแบ่งพี่ดุ
มีของแบบน้อยก็มีแล้ว นี่คือก่อน
น้ำมันฟงใส่พี่น้อง ก็ได้ใหญ่ว่าพี่น้อยเนี่ย
อาจารย์เนี่ยครับ
อัน ไปกินครั้งแรกเด้อนี่ แบบนี้
ข้อยบ่มี ข้อยบ่มี
เพื่อ
โอ้ย บ่ได้แปลอ๋อ ไก่
อันเดียวพี่น้อง
โอ้ย ไก่มันก็พอต่อ เขาอยู่แนวไหน
เกี่ยวเลย
เนาะ กูยังบ่มีปัญญา
เออ นี่ไป
โอ้ย เออ ขอบใจนะ ขอบใจ
ขอบใจมาก
ขอบใจ ขอบใจ ที่เราบอกเขาได้ โอ้ เครื่องมัน 200 ก็ขายบ้าน มันก็ โอ้ จะกี่ว่า 3-4 แสน ขายเครื่องบ้าน
โป่งใส่ เอามาอีกดิ
ขอบใจหลายๆ เด้อ
กิน กินเหมือนกัน แซ่บๆ เหมือนกัน บ่เห็นเจ้าดอก <laughs> ต่างตองไฟฟ้าในตำนานมา เพิ่นมากินข้าวนำเด้อพี่น้อง แต่เพิ่นบ่ได้ออกกล้อง
แต่ตัวบ่รอด
<laughs> เพิ่นมาแล่นไฟข้างเฮือนนี่แหละ
ก็ว่า นี่นะครับ ไม่ใช่เหรอ
ถามได้
อิ่มแล้วบ่วางเนาะ
อันนั้นมันโป่งใส่พี่น้องน้ำมัน คล้ายๆ แบบเฮาทอดเนี่ยหั่นแหละเนาะ คล้ายๆ แบบ ลาสั่นบ่ เออ ไปแต่เด้อคุณได้หั่น
ตื่นนะ
<laughs>
ตื่นมาช่วยเอา
เด้อพี่น้อง มาแชบๆ นำกันเด้อ
บ่ ขอกินได้ก่อน
ทอดหมูสามชั้นเนาะ ค่ะเนาะ
อยู่เลยอยู่วะ อยู่ห้องบ่คน
ยังเลยก็บอกว่าตื่นเลย
น้ำลายเนี่ย พันเอาเสียจ้ะ
หวานมาก
หมูก็ทอด
แม่ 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 ไอ้หลาน
มันขอมัน
หลัง
นี่
นี่เขามาไก่ได้อยู่เนี่ย ยังไงเนี่ยมันจะอัน ตัวนี้ซอยตอนหน่อยพอ
แม่ แม่ เบิ่งนะ
พี่อยู่ก็ว่าคนเป็น ได้หรือเปล่า นี่เหรอ
อันเจ้าเฮาสิเอิ้นแนวใดเนาะ ใหญ่เนาะ เมี่ยงหมูสามชั้นก็บ่แม่นเนาะ คันเมี่ยงก็แบบลวกเนาะ แบบแม่ลวกสุกก่อน
ไม่ไหว ไม่หอย
ย่างสามชั้นแล้วก็มาพันเนาะ
ไม่หอยอยู่ป่ะ
ปิ้งย่างสามชั้น อุ้ย <laughs> โอ้ย มันจะเป็นตาอยู่บ่ได้นี่
เอาออก มันก็อยู่ตา
ก็เอาออกเลยดิ
เอาออก อยู่ในมันแตก
เนาะ โอ้ย อันคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย อันบ่ยาวเนาะคลิปนี้เนาะ คลิปนี้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณพี่น้องเบิดทุกคนเด้อที่เข้ามาให้กำลังใจเด้อ สบายดี พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย